สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือน จากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะคะ วิ่งหนึ่งแล้วก็รูดสี่นะคะ ก็จะเข้าชุดเบิ้ลนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะคะ วิ่งสี่แล้วก็วิ่งห้านะคะ หนึ่งนะคะแอดก็จะให้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ สี่นะคะแอดก็จะให้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่ แล้วก็สี่หกหกสี่นะคะ ห้านะคะแอดก็จะให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า ก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ หนึ่งนะคะแอดก็จะชอบหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์กับหนึ่งเจ็ดนะคะ สี่ก็ชอบสี่หก กับสี่สองนะคะ ห้าก็จะชอบห้าหนึ่ง กับห้าเก้านะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็เก้าเก้านะคะ ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ สี่หนึ่งศูนย์ เก้าสี่หก สองห้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่ห้านะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบสี่นะคะเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ